ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานจากที่ประชุมนะคะว่าคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในฐานะมือกฎหมายของรัฐบาลในการแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นนะคะในราวเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดแรงกดดันทางการเมืองตามมาค่อนข้างรุนแรงนะคะเนื่องจากกฎหมายลูกเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเสียงเรียกร้องที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายุบสภาเพื่อมีการเลือกตั้งใหม่ก็จะทวีมากขึ้นค่ะดังนั้นหมายความว่าถ้าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยค่ะเกิดขึ้นจริงก็จะมีขึ้นหลังเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วดังนั้นเท่ากับว่าจากนี้ไปนะคะนักการเมืองจากทุกพรรคก็จะมีเวลาในการเตรียมตัวลงพื้นที่หาเสียงพบปะกับประชาชนเบ็ดเสร็จเนี่ยก็จะมากกว่า แปด เดือนค่ะเมื่อไทม์ไลน์ทางการเมืองเนี่ยมีความชัดเจนนะคะแน่นอนว่าการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยนับจากนี้ไปก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยไม่เพียงแต่จะต้องใช้เวลาไปในการทำคะแนนนะคะแข่งกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยแต่ว่าในช่วงที่เปิดสมัยประชุมเนี่ยค่ะน่าสนใจตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสทองสำหรับฝ่ายค้านเพราะว่าในการเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญครั้งที่สองจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยค่ะเบ็ดเสร็จรวมแล้วสี่เดือนที่ฝ่ายค้านจะใช้เวทีสภาเนี่ยค่ะในการซักฟอกตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาลขณะที่ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องยอมรับค่ะอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะว่านอกจากสภาจะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้แล้วการขับเคลื่อนนโยบายการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัวตามมาตรการของสบคนะคะตรงนี้เพื่อใช้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยดึงรายได้เข้าประเทศฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยรัฐบาลก็ต้องรับมือกับศึกภายในสภาค่ะไม่ว่าจะเป็นศึกจากฝ่ายค้านเองไปจนถึงการตีรวนจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันมีรายงานข่าวที่น่าสนใจนะคะในวันเดียวกันในการประชุมครม.เมื่อวันที่สิบเก้าว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้กำชับค่ะกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคไปกำชับสสนะคะว่าอย่าขาดประชุมสภานะคะนั่นเป็นเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยรู้ดีค่ะว่าแม้เสียงของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะมีมากกว่าฝ่ายค้านก็ตามนะคะล่าสุดในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะซึ่งเสนอโดยครม.เองเนี่ยแหละค่ะแต่ปรากฏว่าสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมาไม่ครบนะคะจนทำให้ที่ประชุมรัฐสภาไม่สามารถที่จะลงมติได้ค่ะจึงทำให้ร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยก็ยังค้างอยู่นะคะปัญหาในครั้งนั้นนะคะมีการตั้งข้อสังเกตจากพรรคเพื่อไทยค่ะว่าที่สภาล่มเนี่ยนะคะมาจากกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยไม่เอาด้วยกับพลเอกประยุทธ์นะคะจึงทำให้องค์ประชุมเนี่ยไม่ครบในวันนี้ก็ยังมีรายงานข่าวนะคะว่าศึกในภายในพรรคพลังประชารัฐก็ยังไม่สะเด็ดน้ำนะคะน่าสนใจค่ะว่าจะเกิดการท้าทายเกิดเกมการต่อรองพลเอกประยุทธ์รอบใหม่ตามมาหรือไม่ค่ะ